Hello guys เจอกันอีกแล้วนะครับ อยู่กับช่อง เอ็ม อาร์ จี Gaming ที วี นะครับ อ่ะ ก็วันนี้มีของเพิ่งอัพเข้ามาใหม่ๆนะครับ ในตอนเช้านี้เนาะ ก็จะมีโฉมของลุงยีนะครับ มีไหนเอ่ย ลุงยีน่าจะเหมือนเดิมนะครับ แค่เปลี่ยนแค่โฉมเนาะ ผมก็เคยเล่นให้ดูแล้วนะครับ ก็สามารถไปดูได้เนาะ แต่ว่ามันจะอยู่ในเซิร์ฟทดสอบนะครับ นี่ครับ skin ก็เปลี่ยนเหมือน skin ก็เปลี่ยนนะครับ
Are my domain.
skin ที่สองเรียกว่าลุงยีก็ได้นะครับ ก็เหมือนลุงอยู่เนาะ แต่ว่า skin นี้ โอ้โห ต้องเรียกว่าหนุ่มยีแล้วครับ <laughs> ไม่เหมือนลุงแล้วครับ เขาปรับมาหน้าหล่อนะครับ อืม แต่วันนี้ผมก็จะมาลองเล่นตัวนี้นะครับ ที่เขาเพิ่งอัพเข้ามานะครับ ก็จะเป็นระเบิดลั่นสนั่นไหวนะครับ อืม เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนมาตัวนี้นะครับ อืม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนทักษะนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ อืม ซึ่งคราวที่แล้วมันเป็นอะไรอะ น่าจะฟื้นฟู คราวที่แล้วคือ
ความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะฟื้นฟูให้เรานะครับ
ตัวนี้นะครับ อืม ก็จะเป็นในสามวินะครับ ถ้าเราใช้นะครับ หลังจากใช้งาน skill นะครับ ความเสียหายที่ได้รับเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรูนะครับ สร้าง ห้าสิบ บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายที่ได้รับลดความเสียหายล่วงหน้า เป็นความเสียหายเวทนะครับ กลับไปผู้โจมตีนะครับ ก็จะสะท้อนไปโดนศัตรูนะครับ ที่ศัตรูมาโจมตีเรานะครับ อืม เดี๋ยวผมก็จะใช้แท้งนะครับ แท้งตัวไหนเอ่ย อ่า ผมก็จะถนัดคูฟ่ามากกว่านะครับ เพราะว่าคูฟ่าเนี่ย โอ้โห คูฟ่าก็อึดพอสมควรนะครับ ถ้ามาแบบนี้เนี่ย น่าจะตายหากันนะครับ อ่า คูฟ่าผมก็จะออกเป็นแบบนี้นะครับ อืม ตัวสุดท้ายเนี่ย ก็จะออกเป็นตัวนี้นะครับ อ่ะ ก็จะออกเป็นชิ้นแรกรองเท้านักรบนะครับ หมวกคามสาบนะครับ แล้วก็โลกแห่งอาทิน่านะครับ แล้วก็ชุดเกราะใบมีดนะครับ อมตะนะครับ แล้วก็หน้ากากนะครับ เลเวลสามนะครับ <laughs> หน้ากากไฟใช่ไหม เขาเรียกว่า อืม ช่างมันนะครับ ก็เดี๋ยวตอนสามโมงนะครับ ก็จะมีฮีโร่ตัวใหม่อัพเข้ามานะครับ ก็เป็น ฮีโร่มังกรนะครับ ไคโดนะครับ <laughs> เราเล่นนะครับ ไม่ใช่ไคโดครับ อาหวีจงนะครับ อืม จำได้ชื่อว่าอาหวีจงนะครับ <laughs> ทำไมมันชื่อ แปลกจังนะครับ ก็เป็นฮีโร่ที่อึดนะ ก็รอกันนะครับ สามโมงนะครับ น่าจะอัพเข้ามาในวันนี้แหละนะครับ เพราะว่าหลายๆสกิลเนี่ยก็เข้ามาก่อนแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เข้ามาก่อนนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ประกาศอะไรในกล่องจดหมายนะครับ ผมก็จะลงในคลาสสิกนะครับ นักแท้งนะครับ คูฟ่าครับ เดี๋ยวผมก็ จะใช้แก้แค้นนะครับ ที่จริงฟัง ที่จริงอ่า ที่จริงคูฟ่าก็ก็ต้องใช้ กำจัดนะครับ แต่ ครั้งนี้ก็จะมารีวิวตัวนี้ด้วยเนาะ ก็ยังมีการลดความเสียหายได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย ก็ถือว่าเยอะนะ อืม เราก็มาดูว่า สกิล เอ็มเบน แทง มันจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห สามแท้งเลยเหรอ <laughs> ผม เอ้ย สี่แท้งนี่หว่า อ่า เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ ถ้าใครเคยเข้ามาเล่นเกมแล้วก็จะเห็นนะครับ เขาปรับเปลี่ยนในตรงนี้นะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็น จะเป็นการพูดคุยกับคนที่เข้ามาดูเราเล่นนะครับ นี่ครับ อื้อหือ ระเบิดนะครับ สี่แท้งเลยเนี่ย ตอนนี้ อ่า ก็ มาตัดบัฟกันนะครับ โอ้โห โดนฟังโก้ดึงไปนะครับ จะได้ปะเนี่ย คากุระก็ คากุระก็พิวนะครับ อ่า ได้บัฟมานะครับ เฮ้ย ดีนะ เอ็มเอ็นแทงเนี่ย
Request backup.
เราก็ไปตัดบัฟของโรเจอร์นะครับ ทำไมมันชื่อโรเจอร์วะ <laughs> นึกว่าโรเจอร์วันพีซนะครับ อ้าว ไปไหน ไปไหน โรเจอร์ มาดิ มาดิ เดี๋ยวรอเลเวลสี่ก่อนนะครับ ถึงจะออกไอ้หน้ากากนะครับ หน้ากากเลเวลหนึ่งเนาะ เพราะว่าบ้านเราแท้งเยอะนะครับ เหมือนอาไคจะออกเป็นสายตีเปล่า โอ้โห ระเบิดสี่ร้อยเลยนะครับ อืม ไม่ ไม่โดนครับ นี่ครับ เอาไปไหนอยู่เลยนะ
Has been slain.
<laughs>
An ally has been slain. Turtle resurrecting soon. Request backup. Our turret has been destroyed. Request backup.
อื้อหือ ไหวปะเนี่ย เอาระเบิดอ่าง โอ้โห
An ally has been slain. Initiate retreat. An enemy has been slain.
By accident or by design, there is no difference. I shall be the end of you.
เอ้ายังไม่ตายอีกเหรอ เอาแตกไปดิครับ โอ้โหโรเจอร์ครับ เหมือนจะไม่ไหวโรเจอร์ครับ อืม
An ally has been slain.
ก็ถ้าแฟนนี้เราเล่นไม่เก่งนะครับ หลังเกม โอ้โห แพ้น่าดูนะครับ โอ้โห มันยังหนีได้อะ เออ โดนฟังโก้เอาไปแล้วนะครับ
Destroyed a turret.
อ่า ได้มาหนึ่งคิวครับ
Our turret is under attack.
หมดครบก็มาหลอยป้อมนะครับ แตกแล้วแหละป้อมเนี้ย
Our turret has been destroyed. Request backup. Your team destroyed a turret.
Backup. Killing spree.
เอาไปไหน ไปไหน ไปไหน
Mega kill.
<laughs> เฮ้ย คากุระ
An enemy has been slain.
นี่นะ ระเบิดครับ อืม
Your team destroyed a turret. Request backup.
เอาอันดัตจะหนีไปไหน อันดัต
An enemy has been slain. An enemy has been slain. The enemy has slain the turtle. Destroyed. Our turret is under attack.
อ่าเขาก็จะขึ้นพลังโจมตีให้ดูนะ ดูดิ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ บวกอีก สี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับ โอ้โห ห้าร้อย นะครับ เยอะนะเนี่ย เอาอยู่เลยนะ มึงไม่ต้องไปช่วยเขา มึงอยู่นี่เลย หนึ่งวิหนึ่งกับยูเรนัสนะครับ
Killing spree.
มาดิ มาดิ มาดิ
Double kill.
มาดิครับ เอา เอา เอา
Shut down.
ทำไมเราสะท้อนให้ป้อมไม่ได้วะ <laughs> นี่นะ ดึงมัน ดึงมัน โอ้โห ไม่โดนครับ <laughs> เฮ้ย ถ้าห้าแทงก็น่าเล่นอยู่นะ <laughs> ผมเองก็ไม่รู้ครับ เขาจะใช้แทงเหมือนกันนะ อืม โอ้โห มันจะเติบโตขึ้นนะครับ น่าจะตามเลือดของเรานะ
Killing spree.
โอ้โห เหมือนจะไม่ไหวครับ ไหวเปล่า ไม่มีมานาครับ เออ ดึงมัน <laughs> ไม่โดนครับ โอ้โห ฟังโก้ตบปลา ตบปลาดีๆดิ อ่า โดนครับ ฮ่า
Lord resurrecting soon. An enemy has been slain. Launch attack! Our inhibitor turret is under attack.
ไปไหน ล่ะ มาครบ อ่า สโลไปก่อน นี่นะ นี่นะ
Mega kill!
<laughs>
Launch attack!
นี่นะ
An enemy has been slain. Request backup.
เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ สี่แท้งนะครับ <laughs> นี่นะ ไม่เจ็บครับ อืม โอ้โห อาใครเข้าอย่างนี้ครับ เอาดึงยูเรนัสมานะครับ ไม่เหลือครับ โอ้โห โหดชิบหายว่ะ <laughs> เข้าไหม เข้าไหม เข้าไหม
Initiate retreat. You have slain an enemy. You have been slain.
ฆ่ามดครบไปนะครับ
Unstoppable! Unstoppable!
โอ้โห ด้านล่างก็โรเจอร์ไปดันนะครับ
Request backup.
ตัวทำ damage เราตายว่ะ โอ้โห ฟังโก้ไปคนเดียว
Request backup.
ยูเรนัสไปช่วยเขาด้วย
Shut down.
ยูเรนัสไม่เข้าไปช่วยฟังโก้นะครับ Surprise motherfucker อ่าอาใครก็เข้าไปปั่นโรเจอร์ออกมานะครับ <laughs> ตายไปดิ
You have slain an enemy.
อ่าเหมือนอาคายโดนไล่ฆ่านะครับ ไม่เป็นไร เราเข้าไปเอาในเอาในป้อมเลยนะครับ
Launch attack. You destroyed a turret.
คากุระ
You have slain an enemy.
อือหือโดนฟัง โก้ดึงครับ
An enemy has been slain.
นี่แน่ โอ้โห เข้าไปป่วนในป่าเลยนะครับ ตีดิ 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 โอ้โห เจ็บเหมือนกันนะครับ <laughs> อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวก
Your team destroyed a turret.
หกร้อยนะครับโอ้โห เยอะนะเนี่ย
Initiate retreat. An enemy has been slain.
อื มเฟนนีปั่นอย่างมันนะครับ นี่แน่นี่แน่
Double kill.
นี่แน่ มาดิ มาดิ เอาดิ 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 อ่าโดน โดนดึงนะครับ โอ้โห ไม่โดน
Your team destroyed a turret. Mega kill. Shut down.
ตอนนี้ ต้องจบเกมแล้วแหละมอดครบก็เวลสิบสี่แล้วนะครับ
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
เหมือนสถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีนะ อืม โอ้โห เจ็บ เจ็บ เจ็บ
Mega kill! Shut down! An enemy has been slain. Double kill.
นี่นะ โอ้โห โรเจอร์ โรเจอร์ เบาหน่อย เบาหน่อย มาดิ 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 โอ้โห ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> จบเลย จบเลย ฟังโก้ก็รู้แล้วนะครับ เหมือนเกมก็กำลังจะพลิกนะครับ โอ้โห เขาจะตายหมดแล้วเนี่ย
Been slain. An ally has been slain.
นี่นะ มาดิ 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 สะท้อนหน้าแตก ต้องฆ่าอันดัตให้ได้นะครับ อืมอันเดดก็หนีรอดได้นะ ไปก่อนแล้วแหละ เกมก็จะพลิกแล้วนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามได้หลอดมาเนี่ย เกมแล้วครับ จบเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะออกจากไขรองเท้านะครับ จะออกเป็นเกาะตัวนี้นะครับ ให้มันสโลว์ครับ เอาฟังโก้ดึงมัน โอ้ ไม่โดนครับ <laughs> ถึงกับร้องไห้นะครับ ฟังโก้
The enemy has slain Lord.
โอ้โห ฝั่งตรงข้ามได้หลอดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตีป้อม
Initiate retreat.
ตีป้อมนะครับ โอ้โห ไม่ได้ครับ
You have been slain.
ไปหาครับ เกมจริงๆนะครับ
Ally has been slain. Initiate retreat. Ally has been slain.
<laughs> งานเข้าแล้วตานี้
Under attack. Been destroyed.
ฟังโก้ก็ดึงไม่โดนสักคนนะครับ
Our base is under attack. Our inhibitor turret is under attack. Destroyed. Our inhibitor turret is under attack. Our base is under attack.
นี่แน่ เข้าไปดิ จะได้ป้อม อือหือ แพ้แล้วครับ <laughs> ก็โอเคครับ ก็มารีวิวสกิลของ เอ็มเบนนักแท้งนะครับ แล้วก็ แล้วก็คาถาสะท้อนตัวนั้นนะครับ ที่เขาปรับใหม่นะครับ ก็ไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับ <laughs> ก็ ก็ดีครับ ไม่ได้เกรียนมาก แล้วก็ไม่ได้กักมากนะครับ สำหรับที่เขาอัพเข้ามาใหม่นะครับ ก็ดีกว่าแพทที่แล้วนะครับ ที่มันเป็นมีดหนึ่งอันเนาะ จะเพิ่มการโจมตีนะครับ เขาที่แล้วเขาเปลี่ยนตัวนั้นออกไปนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย